กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเสร่อกางเต็นท์มาอีกแล้วจ้า วันนี้เรามีคอนเทนต์นะครับ ในงบ หนึ่งพัน บาทดูซิว่ากระผมจะสามารถดำรงชีวิตในการกางเต็นท์ได้หรือไม่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมทั้งการเติมน้ำมันด้วยนะฮะ ว่ากันแล้วครับ Let's go เลยครับ โลตัสจ้า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเพื่อนๆ เราก็ขึ้นชั้นสองเลยครับ โลตัส ที่นี่ก็แหล่งรวมของกินทั่วไปนะครับสาบๆกันดีอยู่สำหรับผมสายแคมป์รับประทานได้ง่ายครับผมมีมันญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีไส้กรอกมีไก่แล้วก็มีหมูนะครับ แล้วก็มีไข่แอบเซอร์ไพรส์เพื่อนด้วยนิดหน่อยนะครับมีเค้กด้วย ดูซิว่าบิลแรกในราคา หนึ่งพัน บาทเสร่ออย่างผมเนี่ยจะรอดหรือไม่กี่บาทวะ <laughs> โอ้โหรอดไปเรียบร้อยครับหกร้อยหกสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ กูจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ยังไม่รวมเติมน้ำมันนะเนี่ย เอายังไงก็ต้องลุยต่อครับ ตามจำนวนงบประมาณที่เรามีอยู่ หนึ่งพัน บาท <laughs> ยังไม่ได้เดินทางไปตรงไหนเลยครับ วนเวียนอยู่แถวๆตรงนี้นะฮะ อยุธยาเอาท์ดอร์อุปกรณ์ camping นะครับ มีทุกอย่างที่เพื่อนๆเลือกสรรนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่แฟนเพจเขาได้เลยนะครับ จะมีพี่ผมยาวใจดีนะครับ คอยตอบให้นะครับ ผมว่าตัวไหนมีหรือไม่มีนะครับ อันนี้ผมซื้อของนะครับ โดยคุณลุงวิทย์นะครับ ฝากเอาไว้นะฮะว่าจะซื้อของขวัญให้กับน้องนะครับ เป็นของขวัญวันเกิดนะนะลุงวิทย์น่ารักมากๆเลยนะฮะ ถ้าใครรู้จักทีมยันหว่างฮะทีมนี้เลยอ่ะนี่ครับหน้าร้านเป็นแบบนี้เลยนะครับ อยุธยาเอาท์ดอร์นะครับนี่ฮะเดินตรงดุยๆเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราได้โอนตังให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อุปกรณ์ของ เค ทู นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ที่อยุธยาเอาท์ดอร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อร้านเขาเป็นประจำ มาครับ เหลือจากงบที่แล้วนะครับ ผมจะเติมน้ำมันสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็แวะปั๊มน้ำมันเลยครับผมทางระหว่างที่เราจะไปสระบุรีนี่แหละฮะ เอ้า เติมเข้าไปเลยครับ สามร้อย บาท <laughs> มีอยู่แค่นั้นแล้ว กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผู้ชมทุกท่าน ช่องเสร่อกางเต็นท์ขณะนี้คุณกำลังอยู่กับที่ Farm and Ford นะครับลานกางเต็นท์ในสวนผลไม้นะครับและลำธารโอบล้อมไปด้วยภูเขาที่ใหญ่นะครับผมมีลมเบาๆแนะนำให้มาที่นี่นะครับมาให้ถูกฤดูนะครับผมจะได้ความชื่นใจนะครับและชุ่มฉ่ำแน่ๆนี่คือทางเข้านะครับผม ระยะทางที่ผ่านมาไม่ต้องกลัวหลงนะครับเพราะว่า จี พี เอส ที่นี่แม่นมากๆนะครับไม่ต้องกลัวหลงเลยนะฮะแล้วก็มีป้ายนะครับบอกตลอดระยะทางที่เข้ามาเลยอันนี้น่ารักมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาไม่ถูกนะครับและก็มีเบอร์โทรติดต่ออย่างชัดเจนนะครับที่ป้ายที่ติดตามเสาไฟฟ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าเลยนะครับผมรถเล็กรถใหญ่นะครับสามารถขับมาได้ที่นี่ดินปนทรายนะฮะไม่ต้องกลัวติดลมแน่ๆนะครับ <laughs> สบายทางเข้านะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆขับเข้ามานี่โอ้โหหายห่วงเลยตอนแรกผมก็งงนิดๆนะครับว่าเอ้ย ตอนแรกๆนะเฮ้ยมันป่าปะเนี่ยฉันขับเข้ามาผิดทางหรือเปล่า สักพักเห็นรถนะครับข้างหน้าโอ้รอดตายนะครับเป็นลานกางเต็นท์ <laughs> โอ้ที่นี้ก็กาง เค ทู ทิ้งไว้เลยนะครับมีลานกางเต็นท์นะครับข้างๆลานกางเต็นท์จะมีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับตรงนี้ผมมาปุ๊บเปิดเลิกเลยนะฮะ โทษทีนะครับเพื่อนๆคงจะงงกันใช่ไหมผมเติมน้ำมันมาสามร้อยบาท <laughs> มึงมาได้ยังไงผมขับรถคันเล็กมานะครับผมมาได้แน่นอนเครื่องคันนี้ หนึ่งพัน ซีซีนะฮะนี่ครับ Farm and Ford เจ้าหน้าที่ก็ต้อนรับอย่างน่ารักมากๆเลยนะครับเป็นกันเองอย่างมากๆเลยขอบพระคุณมากๆครับทริปครั้งนี้จะรีวิวให้สนุกสนานน่าดูแต่ทีมผมนี่นะบอกให้ลั่นยันหว่าง <laughs> บังเอิญนะครับวันที่ผมไปเนี่ยนะครับ ทางญาตินะครับของทางลานกางเต็นท์เป็นวันเกิดเขาพอดีด้วยนะฮะ มาคำนวณค่าใช้จ่ายกันเลยนะครับจาก หนึ่งพัน บาทนะครับเติมน้ำมันไปนะครับสามร้อยบาทค่าของกินหกร้อยหกสิบบาทซื้อน้ำแข็งยี่สิบบาทเหลืออยู่นะ มาต่อโซนด้านในนะครับโซนด้านในก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ จะเป็นทรงลอฟนะครับเป็นปูนขัดมัน และทางด้านขวามือของเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นซิงค์ล้างจานมีทั้งหมดสองตำแหน่งนะครับที่นี่สะอาดมากๆเจ้าหน้าที่ดูแลทุกๆตอนเช้านะฮะน้ำไหลแรงแล้วก็สะอาดมากๆเลยส่วน น้ำยาล้างจานที่นี่เขามีเตรียมเอาไว้ให้นะครับเพื่อนๆถ้าลืมน้ำยาล้างจานที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมีแน่นอน นี่ก็จะมีเป็นฝักบัวที่แขวนเสื้อนะครับแล้วก็เป็นโถชักโครกแล้วก็มีสายชำระนะครับนี่เป็นห้องน้ำหญิงจะเป็นแบบเบ็ดเสร็จแบบนี้เลยนะครับทำธุระปะปังได้สบายต่อมาทางด้าน ขวามือนะครับจะเป็น อ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าก็จะมีทั้งหมดสามตำแหน่งเหมือนกันนะครับแต่อ่างล้างหน้าที่นี่ขาวมากนะครับสะอาดมากๆเลยชื่นชมผู้ดูแลอีกแล้วนะครับผมช่องเสร่อนี้ชื่นชมผู้ดูแลตลอดนะครับสำคัญมากๆนะครับความสะอาดนะครับสุขอนามัยนะครับผม ก่อนถึงห้องน้ำหญิงก็จะเป็นห้องน้ำชายนะครับก็จะเป็นโถปัสสาวะของผู้ชายมีสองตำแหน่ง แล้วก็ อ่างล้างหน้านะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่สามตำแหน่งนะครับสะอาดมากๆเลยนะฮะก็จะเป็นทรงลอฟเหมือนกันเลยครับเป็นปูนขัดมันสวยจริงๆนะครับแล้วก็สะอาดมากๆเลย ที่นี่ก็จะเป็นแบบชักโครกนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับจิ้งจกตุ๊กแกไม่มีแล้วก็จะมีเป็นฝักบัวนะครับแล้วก็จะมีแบบตากลาดนะครับเป็นสายชำระแล้วก็ มีที่วางสบู่ที่วางสบู่แบบนี้ผมชอบมากๆเลยครับแล้วก็มีไฟตามทั้งคืนเหมือนกันที่นี่ไม่มีตุ๊กแกนะจ๊ะไม่ต้องกลัวจ้า สิ่งล้างจานจะมีทั้งหมดอยู่ สาม จุดนะครับ ที่นี่มีสไลด์ให้บริการนะครับ แล้วก็โฟมนะครับ ที่นี่งดใช้เสียงนะครับ เวลาสี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าถ้าไม่ปฏิบัติตามขอเชิญออกจากที่พัก รบกวนช่วยดูแลกันด้วยนะครับ ที่นี่สาวเชียร์ลีดเดอร์พอผมโคตรชอบ password เขามากเลยครับ ที่นี่ Wi-Fi นะครับ แรงมากนะครับ แล้วก็มีครบทุกจุดเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพื่อนๆสามารถเล่นโซเชียลกันได้อย่างเต็มที่เต็มอัธยาศัยขอบพระคุณมากๆนะครับ พี่ๆนะครับ ที่เอาเงาะจากทางสวนมาให้เลยนะครับ โอ้น่ารักมากๆเลยนะครับ นี่ครับลูกเงาะนะฮะจากสวนสดๆเลยนะครับ แต่ที่พี่เขาเก็บมาให้บอกให้หวานมากๆเลยนะฮะ พามาดูดารากันหน่อย ลุงวิทย์นะครับ ยันวาง วันนี้ก็จะมีเมนูไส้ย่างนะครับ เอาไส้ย่างมาต้มด้วย เตาโคแมน เปิดซิงกันไปเลย โอ้โห เปิดมากินเตานี่ยังหอมเลยนะครับผมหอมน้ำมัน <laughs>
โจไม่นี่แล้วโจไม่ดีโอดีหูราคามันไม่ไหวไม่มืด โอ้ยไม่เอานะ พี่บีพี่บี โต้ ไม่ได้เรื่องแล้ว ผมผมดูรีวิวอยู่อะ โทรหาหลานอยู่ หลานถึงไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเหยียบมาเลยหลานเหยียบมา